เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย LAMBRETTA V สองร้อย นะครับผมนะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ เลยนะฮะ เดิมๆเลยนะครับ รถนะชุดสีเดิมๆนะ เป็นสีขาวสวยๆ clean ๆเนียนๆเลยนะฮะ อ่า มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ ชุดสีสวยๆเลยนะครับ ลูกค้านะ คันนี้นะกริบๆเลยสภาพ อ่า ท่อได้เป็นท่อเดิมนะครับผม รถบ้านพร้อมขับขี่ใช้งานนะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะครับ ใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะ รถสวยสภาพดีอย่าให้พลาดเลยนะฮะ แล้วราคาไม่แรงเลยนะครับผม อ่ารถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมยังสวยๆอยู่เลย เครื่องข้างเดิมนะครับ ข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะ ร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เจ้าคันนี้นะครับลูกค้าเลขไมล์แค่หลักพันโลอีกแล้วนะฮะ เลขไมล์นะ อยู่ที่ แปดพันสามร้อย โลเท่านั้นครับผม มาเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม เครื่องเงียบๆเลยนะ ข้างไม่ดังเลยนะฮะ โอ้โห บิดดีมากเลยนะฮะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ เจ้าคันนี้นะ เจ้าคันนี้นะครับผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะ ลูกค้าขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ คันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ